สวัสดีท่านผู้ชมเพื่อนๆใน Facebook และกลุ่มต่างๆใน Facebook และ YouTube ผมนพภูมิแซ่ตั้งผมเป็นพ่อค้าซื้อขายพลอย มาหลายสิบปี วันนี้ผมภูมิใจนำเสนอ ท่านผู้ชมนะครับโดยเฉพาะ ท่านมหาเศรษฐีนะครับ ไม่ว่าสุภาพบุรุษหรือสุภาพสตรีที่ชอบสิ่งที่เป็นหนึ่งเดียวในโลกไม่มีใครเหมือนและไม่เหมือนใครและมีคุณค่านะครับ นะครับ มาชมดูได้เลยนะครับพระสังฆจายหยดสีทององค์นี้นะครับ นะครับหนักร่วมสี่สิบกิโลนะครับ เมื่อเมื่อ เมื่อเดือนกว่าที่แล้วนะครับผมได้ถ่ายนำเสนอนะครับ ซึ่งประดับด้วยพลอยทับทิมสตาร์ก้อนใหญ่ที่สุดในโลกก้อนนี้หนักสองโลหนึ่งขีดนะครับที่ใหญ่กว่าที่สุดในโลกที่ถาม Google ลงหน้าหนึ่งนะครับ นะครับที่ผมผมได้ประกาศหาคนเชิญนะครับ ในราคาห้าสิบล้านนะครับนะครับทับทิมนะครับเห็นไหมครับนี่ไม่มีแดดนะครับองค์พระสังใจองค์นี้นะครับเป็นพระเก่าโบราณหยดสีทองนะครับเนื้อพลอยโปร่งใสนะครับนะครับเรียนท่านผู้ชม ส่วนเจ้าแม่กวนอิมพระโพธิสัตว์องค์นี้นะครับหนัก หนักนะครับ สี่สิบกว่ากิโลกรัมนะครับ นะครับประดับด้วยทับทิมโมซัมบิกนะครับไม่ผ่านความร้อนนะครับเป็นกิโลนะครับ นะครับแล้วองค์ท่านนะครับเป็นเป็นพระเก่าโบราณนะครับ ลงรักปิดทองนะครับคาปูยังมีเลยนะครับล้างไม่ออกนะครับ ศิลปะสวยงามนะครับประดับด้วยทับทิมไม่ต่ำกว่าสามกิโลนะครับหนึ่งหมื่นกว่ากะรัตนะครับทับทิมธรรมชาติไม่ผ่านความร้อนสีสีแดงกุหลาบอ่อนสวยทุกเม็ดนะครับโดนทั้งนะครับพลอยลาพิษลาซูรี่หลังเบี้ยต่างๆนะครับโดนทั้งมรกตนะครับ นะครับ โดนทั้ง เพทายนะครับ นะครับ กลางคืนเปิดไฟนะครับจะเลยริบยับเลยนะครับ นี่ทรงเมฆนะครับเปลวเพลิงนะครับศิลปะที่ไม่มีใครเหมือนนะครับหนึ่งเดียวในโลกนะครับ นะครับ ล้วนทั้งนะครับชัยสิงเอียะเทพเจ้าแห่งโชคลาภหยกสีทององค์นี้สวยสง่างามยิ่งนะครับองค์ใหญ่มากนะครับ หนักหนักร่วมห้าสิบกิโลกรัมนะครับ นะครับเรียนท่านผู้ชม แล้วก็ประดับด้วยทับทิมธรรมชาตินะครับ หลังเบี้ย หยกด้วยนะครับเป็นจำนวนมากนะครับทับทิมอย่างเดียวก็หลายพันกะรัตนะครับเรียนท่านผู้ชม แล้วข้อสำคัญนะครับ นี่ไม่มีแดดนะครับดูสิครับเนื้อพลอยโปร่งใสพิเศษสุดเลยนะครับหาที่ไหนในโลกนี้ไม่มีนะครับชัยสิงเอี้ยองค์นี้นะครับ นะครับเห็นไหมครับนี่ไม่มีแดดนะครับเนื้อยังโปร่งใสเช่นนี้นะครับ ส่วน ส่วนเจ้าแม่กวนอิมเห็นไหมครับข้างหลังก็ประดับด้วยทับทิมนะครับอลังการเลยนะครับ นะครับหลังเบี้ยธรรมชาติไม่ผ่านความร้อนนะครับไม่ต่ำกว่าสามกิโลนะครับรวมทั้ง รวมทั้งมรกตลาพิษลาซูลี่เกรดเอนะครับเป็นเปลวเมฆแล้วก็หยกนะครับแล้วก็พระสังใจ องค์นี้ก็เช่นกันนะครับเห็นไหมครับไม่มีแดดเนื้อพลอยยังโปร่งใสนะครับ นะครับเรียนท่านผู้ชม ผมไม่เก็บนะครับตำหลักทุกองค์ที่นำมาเสนอผมกะเก็บไว้เป็นสมบัติวงตระกูลให้ลูกหลานไว้บูชาเพราะทุกองค์เป็นหนึ่งเดียวในโลกที่มีเงินก็หาไม่มีแล้วนะครับ ปีนี้ผมอายุหกสิบเอ็ดย่างหกสิบสองนะครับจะไปวันไหนก็ไม่ทราบนะครับเรียนท่านผู้ชมนะครับ ผมก็ไม่เก็บนะครับ ผมถึงนำมาเสนอนะครับ หาเจ้าของแท้ที่แท้จริงนะครับเชิญไปบูชานะครับ นะครับ เพื่อที่จะได้เงินไปต่อยอดสร้างโบสถ์ที่ผมเป็นเจ้าศรัทธาเกินสิบปีแล้วนะครับให้แล้วเสร็จในเร็ววันเพื่อสืบทอดพุทธศาสนานะครับเรียนท่านผู้ชมนี่ทุกองค์นะครับผมกล้าท้านะครับหนึ่งเดียวในโลกทุกองค์นะครับมีเงินก็หาที่ไหนในโลกนี้ไม่มีนะครับนะครับเลยเฉพาะ ไชซิ่งเอี้ยหยกสีทององค์นี้หนักร่วมห้าสิบกิโลเนื้อพลอยโปร่งใสแถมตลัดด้วยอัญมณีทับทิม และหยกต่างๆอลังการนะครับรวมทั้งเจ้าแม่กวนอิมนะครับสีหน้ากากกาวโบราณหยกหยกสีขาวนะครับเกรด A บวก A นะครับแถมประดับด้วยทับทิมไม่ผ่านความร้อนไม่ต่ำกว่าสามกิโลนะครับอลังการนะครับรวมทั้งลาพิษลาซูลี่อีกเป็นกิโลนะครับอีกไม่ต่ำกว่าสาม สองกิโลนะครับรวมทั้งพลอยต่างๆละนะครับมีทั้งมีทั้งมรกตอะไรก็มีนะครับมรกตหัวแหวนทั้งนั้นนะครับเดี๋ยวผู้ชมสวยๆทั้งนั้นนะครับเดี๋ยวผู้ชมดูได้นะครับอีกหลายสิบเมตรนะครับรวมทั้งพระสังกัจจายองค์นี้นะครับที่เรียนท่านผู้ชมนะครับ ประดับด้วยก้อนพลอยทับทิมสไตล์ที่ใหญ่ใหญ่กว่าที่สุดในโลกนะครับนะครับหนักในหนักสองโลหนึ่งขีดใหญ่ที่สุดในโลกเมื่อถามกูก็ลงหน้าหนึ่งของของผมนะครับแล้วก้อนนี้ก็ลงใหญ่ที่สุดในโลกอยู่หน้าหนึ่งเช่นกันนะครับ นะครับองค์นี้ผมเคยประกาศให้เชิญห้าสิบล้านนะครับแล้วผมก็บอกนะครับว่าถ้าหลังมีวัคซีนป้องกันไข้หวัดโควิด สิบเก้า ได้ ได้นะครับองค์นี้ผมจะให้เชิญไม่ต่ำกว่าร้อยกว่าล้านนะครับ นะครับ แต่ตอนนี้ภาวะตอนนี้ภาวะเศรษฐกิจไม่ดีนะครับเรียนท่านผู้ชม นะครับ ผมก็นำเสนอทั้งสามองค์นี้เลยนะครับเรียนท่านผู้ชม ผมไม่เชิญถูกๆนะครับแปดสิบล้านพอนะครับ เรียนท่านผู้ชม เพราะผมต้องการได้เงินด่วนนะครับเพราะผมอายุหกสิบเอ็ดย่างหกสิบสองนะครับผมจะไปวันไหนก็ไม่ทราบนะครับผมเลยให้เชิญถูกๆนะครับแต่ละองค์ถ้าผมใจเย็นๆนะครับองค์หนึ่งไม่ต่ำกว่าแปดสิบล้านนะครับนะครับเพราะมีเงินก็หาที่ไหนในโลกนี้ไม่มีแล้วนะครับเพราะฉะนั้นนะครับ ท่านมหาเศรษฐีไม่ว่าสุภาพบุรุษหรือท่านสุภาพสตรีเมื่อมาชมคลิปวิดีโอนี้นะครับท่านผู้ใดมาก่อนก็ได้ก่อนแปดสิบล้านบาทพอเองนะครับนะครับหมดแล้วหมดเลยนะครับแล้วข้อสำคัญถ้ามีวัคซีนป้องกันไข้หวัดโควิด สิบเก้า ได้นะครับผมผมให้เชิญเชิญองค์นี้ก็ไม่ต่ำกว่าร้อยกว่าล้านนะครับองค์นี้ก็ไม่ต่ำกว่าไม่ต่ำกว่าห้าสิบล้านองค์นี้ก็ไม่ต่ำกว่าห้าสิบล้านนะครับนะครับผมบอกตรงๆนะครับเพราะฉะนั้นนาทีทองนะครับเพราะผมต้องการได้เงินด่วนนะครับไปต่อยอดสร้างโบสถ์นะครับผมถึงให้เชิญแค่แปดสิบล้านนะครับเพราะฉะนั้นเรียนท่านผู้ชมที่เป็นมหาเศรษฐีไม่ว่าสุภาพบุรุษหรือสุภาพสตรีที่นับถือองค์พระสังฆจาย นะครับอรหันต์แห่งความดวงสมบูรณ์แห่งความมั่งคั่งแห่งปัญญาเลยเฉพาะแก่ด้วยหยดสีทองและประดับด้วยยมนีลังการนะครับนะครับรวมทั้งเจ้าแม่กวนอิมนะครับพระโพธิสัตว์โดนนั้นชัยศรีอิยเทพเจ้าแห่งโชคลาภเป็นหยดสีทองนะครับที่หาที่ไหนในโลกนี้ไม่มีนะครับรีบโทรมานะครับเบอร์โทรศัพท์ติดต่อผมศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด เก้าและ ศูนย์ เก้า เก้า หก หนึ่ง เก้า เจ็ด แปด เก้า สี่ ผมอยู่กรุงเทพฝั่งธนนะครับมาดูองค์จริงได้นะครับนะครับท่านผู้ใดมาก่อนก็ได้ก่อนนะครับแปดสิบล้านสามองค์นี้นะครับนะครับนาทีทองนะครับท่านผู้ใดมาก่อนก็ได้ก่อนเชิญไปเสริมบารมีเป็นสิริมงคลอย่างยิ่งนะครับนะครับเป็นสมบัติวงตระกูลนะครับเสริมบารมีมีเงินก็หาที่ไหนไม่มีนะครับนะครับ ผมกล้าท้าเลยนะครับแล้วเก็บไว้นานก็มีแต่มูลค่าเพิ่มนะครับ และเรียนท่านผู้ชมนะครับท่านผู้ชมที่มาชมคลิปวิดีโอพระสังกัจจายหยดสีทององค์ใหญ่แล้วก็เจ้าแม่กวนอิมพระโพธิสัตว์ปางประธานพรทรงเมฆนะครับเปลวเพลิงไฟนะครับประดับด้วยอัญมณีต่างๆรวมทั้งไซเสียงเอี้ยหยดสีทองประดับด้วยอัญมณีต่างๆนะครับ นะครับถูกใจกดไลค์กดแชร์นะครับไปติดตามที่ YouTube ผมนพภูมิแซ่ตั้งได้นะครับผมยังมีสิ่งที่เป็นหนึ่งเดียวในโลกเช่นนี้อีกนะครับและข้อสำคัญใหญ่ที่สุดในโลกเมื่อถาม Google ลงหน้าหนึ่งนะครับถึงยี่สิบสองรายการนะครับเลยเฉพาะปะปางต่างๆนะครับเลยเฉพาะเจ้าแม่กวนอิมพระโพธิสัตว์ไม่ว่าแก่ด้วยพายทับทิมชาติหรือทับทิมสตาร์หรือเจ้าแม่กวนอิมปาง ปางพันมือองค์นั่งที่แก่ด้วยพลอยทับทิมองค์ใหญ่ที่สุดในโลกสามรายการนี้ถาม Google รับประกันนะครับผมเรียนท่านผู้ชมเขาจะนำมาจาก YouTube ผมนพภูมิแซ่ตั้งมาลงหน้าหนึ่งว่าองค์ใหญ่ที่สุดในโลกสามองค์เลยนะครับแต่นะครับรวมทั้งพระสังฆใจก็เช่นกันนะครับที่แก่ด้วยราชาพลอยทับทิมชาติทับทิมสตาร์องค์ใหญ่ที่สุดในโลกมาเรียนท่านผู้ชมไปถาม Google ได้นะครับผมรับประกันเช่นกันก็จะนำมาจาก YouTube ผมนพภูมิแซ่ตั้งมาลงหน้าหนึ่งว่าองค์ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับนะครับเห็นไหมครับมีห้าองค์แล้วนะครับรวมทั้งพระทิพเนตรนะครับไม่ว่าแก่ด้วยภัยทับทิมชาติหรือทับทิมสตาร์องค์ใหญ่ที่สุดในโลกรวมทั้งพระทิพเนตรปางประจำวันวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์นะครับแก่ด้วยภัยทับทิมนะครับ องค์ใหญ่ที่สุดในโลกซึ่งมีมีรวมหมดสาม สาม สาม สามอย่างนี้นะครับเก้าองค์นะครับ รับประกันนะครับเขาจะนำมาจาก YouTube นพภูมิแซ่ตั้งมาลงหน้าหนึ่งว่าองค์ใหญ่ที่สุดในโลกถึงเก้าองค์นะครับรวมทั้งพระพุทธปางหน้าปกไม่ว่าแก่ด้วยภัยทับทิมธรรมชาติหรือทับทิมสตาร์แพงๆหายากองค์ใหญ่ที่สุดในโลกก็เช่นกันนะครับ เมื่อไปถาม Google เขาก็จะนำมาจาก YouTube ผมนพภูมิแซ่ตั้งมาลงหน้าหนึ่งสองรายการรวมทั้งพระพุทธปางเชียงแสนสิงห์สามแก่ด้วยทับทิมสตาร์แพงๆหายากนะครับองค์ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับเรียนท่านผู้ชมนะครับ เขาก็จะนำมาจาก YouTube ผมนพภูมิแซ่ตั้งมาลงหน้าหนึ่งว่าองค์ใหญ่ที่สุดในโลกอีกนะครับนะครับ รวมทั้งนะครับหลวงปู่ทวดนะครับไม่ว่าแก่ด้วยพลอยทับทิมธรรมชาติ ทับทิมสตาร์ หรือ หรือไพลินสตาร์แพงๆหายากองค์ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับเรียนท่านผู้ชมเมื่อไปถาม Google เขาก็จะนำมาจาก YouTube ผมว่าผมแซ่ตั้งมาลงหน้าหนึ่งสองรายการนะครับโดนทั้งเต้โอซีอายุยืนนะครับ แกะด้วยพลอยไพลินสตาร์แพงๆหายากนะครับองค์ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับเขาก็จะนำมาจาก YouTube ผมนพภูมิแซ่ตั้งมาลงหน้าหนึ่งเช่นกันนะครับเห็นไหมครับผมมีถึงยี่สิบองค์ยี่สิบรายการนะครับจะหาโพสต์ไหนในโลกนี้ใน YouTube ที่จะมีภาพปางต่างๆแก่ด้วยราชาพลอยทับทิมธรรมชาติทับทิมสตาร์ไพลินสตาร์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกยี่สิบองค์เยอะเท่าผมในโลกนี้ไม่มีนะครับเรียนท่านผู้ชมไปติดตามชมดูเล่นๆใครเครียดไม่ต้องเสียเงินตีตั๋วเข้าพิพิธภัณฑ์นะครับนะครับถึงตีตั๋วเข้าพิพิธภัณฑ์ก็ไม่มีภาพปางต่างๆแก่ด้วยราชาแห่งพลอย เช่นที่ผมได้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 บรรยายไปนี่นะครับ ที่ใหญ่ที่สุดในโลกถึงยี่สิบองค์และข้อสำคัญยังมีรองดับต่างๆอีกหลายสิบองค์นะครับแล้วนั้นก้อนพลอยทับทิมของประเทศโมซัมบิกธรรมชาติใหญ่ที่สุดในโลกและทับทิมสตาร์นะครับก้อนใหญ่ที่สุดในโลกก็เช่นกันนะครับเมื่อไปถาม Google เขาก็จะนำมาจาก YouTube ผมนพภูมิแซ่ตั้งลงหน้าหนึ่งสองรายการเห็นไหมครับผมมีถึงยี่สิบสองรายการนะครับ นะครับที่ใหญ่ที่สุดในโลกเลยเฉพาะเป็นของสูงเป็นก้อนพลอยทับทิมราชาพลอยธรรมชาติและพระปางต่างๆแก่ด้วยราชาพลอยทับทิมธรรมชาติทับทิมสตาร์และไพลินสตาร์ที่แพงๆหายากนะครับเรียนผู้ชมไปชมดูได้นะครับและเรียนท่านผู้ชมเมื่อไปชมคลิปวิดีโอของผมนะครับมีญาติมิตรสหายที่เป็นมหาเศรษฐีหรือรู้จักพิพิธภัณฑ์ที่ไหนช่วยติดต่อให้ผมนะครับให้นำภาพต่างๆที่ผมได้นำเสนอท่านผู้ชมนะครับว่าใหญ่ที่สุดในโลกที่แก่ด้วยพลอยทับทิมธรรมชาติทับทิมสตาร์ไพลินสตาร์ยี่สิบสององค์นะครับยี่สิบองค์นะครับรวมทั้งรองดับต่างๆหลายสิบองค์นะครับให้เชิญเข้าพิพิธภัณฑ์รวมทั้งก้อนพลอยทับทิมธรรมชาติของประเทศโมซัมบิกใหญ่ที่สุดในโลกและทับทิมสตาร์และมีรองดับต่างๆอีกเป็นร้อยก้อนนะครับช่วยติดต่อให้ผมนะครับผมให้ สามเปอร์เซ็นต์ นะครับนะครับและท่านที่ติดต่อให้ผมท่านก็ได้มหากุศลนะครับเพราะที่ผมนำมาเสนอทั้งสามองค์นี้และได้ของของต่างๆนะครับที่ใหญ่ที่สุดในโลกที่ Google ลงนะครับผมไม่เก็บนะครับผมต้องการรวบรวมเงินไปต่อยอดสร้างโบสถ์นะครับที่ผมเป็นเจ้าศรัทธาเกินสิบปีแล้วนะครับเพราะฉะนั้นท่านติดต่อให้ผมท่านก็ได้เงินใช้แล้วก็ได้ร่วมมหากุศลนะครับช่วยช่วยทำให้ผมมีเงินไปต่อยอดสร้างโบสถ์นะครับนะครับอย่าลืมนะครับช่วยติดต่อให้ผมนะครับไม่ว่ามหาเศรษฐี หรือหรือพิพิธภัณฑ์ต่างๆนะครับเมื่อไปติดตามดู YouTube ผมแล้วไม่เข้าใจอะไรโทรโทรคุยศัพท์ปรึกษาผมได้นะครับเรียนท่านผู้ชม ส่วนพระทั้งสามองค์นี้นะครับ ผมกล้าท้านะครับมีเงินก็หาที่ไหนในโลกนี้ไม่มีนะครับสมบัติผัดกันชมนะครับนะครับหยกสีทององค์ใหญ่ๆเส้นนี้นะครับหนักร่วมสี่สิบกิโล แล้วก็เป็นพระเก่าศิลปะเก่าโบราณแล้วก็ประดับด้วยทับทิมอลังการรวมทั้งหยกต่างๆรวมทั้งก้อนพลอยทับทิมสตาร์ ที่ใหญ่ใหญ่ที่สุดในโลกลงหน้าหนึ่งด้วยนะครับ ตรงนั้นเจ้าแม่กวนอิมองค์นี้นะครับศิลปะสวยงามนะครับท่านผู้ชม ประดับด้วยทับทิมไม่ต่ำกว่าสามกิโลนะครับ นะครับลาพิษอีกไม่ต่ำกว่าสองกิโลนะครับของดีๆนั่นนะครับรวมทั้งมรกตนะครับอีกหลายสิบเม็ดนะครับโดยเฉพาะพระไชซิงเอี้ยองค์นี้นะครับเห็นไหมครับยิ้มสง่างามยิ่งนะครับนะครับ เทพเจ้าแห่งโชคลาภนะครับผมรับประกันหาไม่มีเพราะฉะนั้นมีโอกาสนะครับท่านผู้ใด โทรมาก่อนก็ได้ก่อนนะครับหมดแล้วหมดเลยนะครับ นะครับผมผมต้องการได้เงินด่วนนะครับผมให้เชิญแค่แปดสิบล้านพอนะครับ ถ้าหลังมีวัคซีนนะครับผมให้เชิญแต่ละองค์นะครับอย่างองค์นี้ก็ไม่ต่ำกว่าร้อยกว่าล้านนะครับองค์นี้ก็ไม่ต่ำกว่าห้าสิบล้านองค์นี้ก็ไม่ต่ำกว่าห้าสิบล้านนะครับเพราะฉะนั้นนาทีทองรีบโทรมานะครับเพราะผมต้องการได้เงินด่วนผมอายุหกสิบเอ็ดย่างหกสิบสองผมไม่ทราบจะไปวันไหนผมอยากจะได้เงินมาต่อยอดสร้างโบสถ์นะครับผมถึงให้เชิญถูกๆแปดสิบล้านทั้งสามองค์นี้นะครับเพราะฉะนั้นนาทีทองนะครับ ท่านมหาเศรษฐีไม่ว่าสุภาพบุรุษหรือสุภาพสตรีเมื่อชมคลิปวิดีโอนี้รีบโทรมาท่านผู้ใดมาก่อนก็ได้ก่อนนะครับแต่วงเล็บนะครับถ้ามีวัคซีนป้องกันไข้หวัดโควิด สิบเก้า ได้นะครับแปดสิบล้านทั้งสามองค์นี้ผมไม่ขายนะครับไม่เชิญนะครับผมจะให้เชิญเชิญใจเย็นๆนะครับองค์หนึ่งนี่องค์นี้ก็ไม่ต่ำกว่าร้อยกว่าล้านองค์นี้ก็ไม่ต่ำกว่าห้าสิบล้านองค์นี้นะครับก็ไม่ต่ำกว่าห้าสิบล้านนะครับผมบอกท่านผู้ชมตรงๆนะครับว่าตอนนี้ผมรู้ภาวะเศรษฐกิจไม่ดีนะครับทั่วโลกมีไข้หวัดโควิดระบาดรวมทั้งเมืองไทยเศรษฐกิจไม่ดีผมถึงให้เชิญถูกๆแปดสิบล้านนะครับเพราะฉะนั้นอย่าอย่าลังเลนะครับมีโอกาสนะครับท่านผู้ใดมาก่อนก็ได้ก่อนโทรศัพท์นัดผมมาดูองค์จริงได้นะครับผมอยู่กรุงเทพฝั่งธนนะครับหมดแล้วหมดเลยนะครับ ผมรับประกันนะครับ มีเงินก็หาที่ไหนในโลกนี้ไม่มีนะครับนะครับเพราะสวยสง่างามเช่นนี้หยกสีทองนี่นะครับหาไม่มีแล้วนะครับรวมทั้งเจ้าแม่กวนอิมองค์นี้นะครับ นะครับเป็นศิลปะเก่าโบราณนะครับ และประดับด้วยทับทิมอลังการเลยนะครับดวงทั้งดวงทั้งนะครับพระสังฆจายองค์นี้เห็นไหมครับยิ้มสง่างามยิ่งองค์ใหญ่ๆอย่างนี้ไม่มีทางมีแล้วนะครับมีเงินมาหาทั่วโลกก็ไม่มีแล้วเมื่อกี้ผมก็ให้ท่านผู้ชมดูนะครับ ความพิเศษสุดนะครับ นะครับนี่ขนาดไม่มีแดดนะครับพระสังฆจายองค์นี้ยังเนื้อพลอยโปร่งใสกึ่งแก้วนะครับขนาดองค์ใหญ่ๆร่วมสี่สิบกิโลนะครับ นี่เห็นไหมครับทับทิมอลังการเลยนะครับ นะครับสีแดงกุหลาบเข้มนะครับลาพิษเกรดเอมรกตหัวแหวนเป็นสิบเมตรนะครับเห็นไหมครับไชซิงเอี้ยองค์นี้นะครับ หนัก หนักร่วมห้าสิบกิโลนะครับนะครับ เนื้อพลอยโปร่งใส สุดยอดที่สุดนะครับหาไม่มีนะครับเพราะฉะนั้นนะครับมีโอกาสรีบมานะครับท่านผู้ใดมาก่อนก็ได้ก่อนนะครับแปดสิบล้านนะครับถ้ามีวัคซีนป้องกันไข้หวัดโควิด สิบเก้า ได้นะครับ ท่านหมดโอกาสนี้นะครับ พอผมจะผมจะให้เชิญเป็นองค์ๆนะครับ องค์นี้ก็ร้อยกว่าล้านนะครับองค์นี้ห้าสิบนะครับเจ้าแม่กวนอิมองค์ไชซิงเอี้ยมันต่ำห้าสิบล้านนะครับเพราะฉะนั้นมีโอกาสท่านผู้ใดมาก่อนก็ได้ก่อนนะครับหมดแล้วหมดเลยนะครับ